จ้าสำหรับใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่ ไอ ที่มักกินข้าวมันไก่นะจ๊ะพี่น้องมื้อนี้มาดามสิพาพี่น้องลองมาเอ็ดข้าวมันไก่กิน เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะว่ามันสิเป็นจั่งใดกับการลองเอ็ดข้าวมันไก่เทื่อแรกของมาดาม สิ เป็นจั่งใดก็ติดตาม เบิ่งกันเลยนะจ้า สวัสดีจ้าบ่แม่นพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Chanel คือเก่าแล้วนะจ๊ะพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้มาดามก็มีเมนูเด็ดๆแซ่บๆนะจ๊ะพี่น้องทำกินเองที่บ้านเฮาได้ง่ายๆแถมแซ่บนำนะจ๊ะพี่น้องกินแล้วรับรองว่าทั้งอิ่มทั้งแซ่บนะจ๊ะ สำหรับเมนูมื้อนี้มาดามก็สิมาชวนพี่น้องไปเฮ็ด ข้าวมันไก่นะจ๊ะพี่น้อง สำหรับวัตถุดิบที่เฮาต้องเตรียมก็มี ไก่เนาะมื้อนี้มาดามสิเอาเป็นไก่โตแบบนี้ น้ำหนักกัน1กิโลกรัมนะจ๊ะแล้วก็สิมีขิงแก่1ขีด แล้วก็มีรากผักชีนะจ๊ะ รากผักชีก็มี ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายแล้วก็มีเกลือสำหรับอัตราส่วนมาดามสิลงไว้ในใต้คลิปนะจ๊ะพี่น้องไปบัดทีนี้เฮาไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีทำกันเลยนะจ๊ะ สำหรับขั้นตอนแรกนะจ๊ะเฮาก็ต้องตั้งหม้อแล้วก็ใส่น้ำลงไปในหม้อนะจ๊ะ เฮาใส่ไฟแรงก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะต้มให้จนกว่าน้ำจะเดือดนะจ๊ะ ในช่วงที่เฮารอให้น้ำเดือดนี่เฮาก็มาขูดขิงออกก่อนนะจ๊ะพี่น้องขูดเปลือกขิงออกก่อนโดยการใช้ช้อนนะจ๊ะขูดเปลือกออกแบบนี้นะจ๊ะ หลังจากที่เฮาขูดเสร็จแล้วนะจ๊ะเฮาก็นำมีดมาหั่นแล้วก็ซอยขิงให้เป็นลักษณะลูกเต๋านะจ๊ะ เฮาอย่าลืมนะจ๊ะแบ่งขิงออกเป็น3ส่วนในการใช้งานคือใส่ไปในต้มไก่แล้วก็หุงข้าวแล้วก็เฮ็ดน้ำไม้จิ้มนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็มาเตรียมในเรื่องของรากผักชีนะจ๊ะโดยใช้สากทุบแบบนี้นะจ๊ะพี่น้องเพื่อสิได้เอาไปใส่ในต้มไก่นะจ๊ะ ต่อมาเฮาก็มาเตรียมในเรื่องของไก่นะจ๊ะเฮาสินำไก่มาสับแล้วก็ หั่นให้เป็นชิ้นพอประมาณที่มันสิได้ต้ม สุกเร็วๆนะจ๊ะ ตอนนี้น้ำก็เดือดได้ที่แล้วเฮาก็สินำไก่ที่เฮาสับแล้วลงไปในหม้อเลยนะจ๊ะ หลังจากนั้นก็ใส่ขิงตามลงไป ตามด้วยใบเตยนะจ๊ะ หลังจากนั้นเฮาก็สิปรุงรสด้วยเกลือป่น ตามด้วยน้ำตาลทราย แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วขาว หลังจากที่เฮาต้มไปได้สักพักหนึ่งก็สิสังเกตเห็นได้ว่ามีฟองลอยขึ้นมาเนาะเฮาก็ใช้ทัพพีของเฮาตักฟองทิ้งเนาะจ้ะ มาดามลืมบอกว่าตอนช่วงที่เฮาต้มน้ำร้อนไว้นี่หลังจากที่มันเดือดแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็ลดไฟลงมาให้เป็นไฟกลางเนาะจ้ะพี่น้องค่อนไปทางไฟอ่อนเนาะ เพื่อว่าเวลาที่เฮาต้มไปแล้วนี่น้ำต้มน้ำซุปเฮามันสิได้บ่ขุ่นเนาะจ้ะน่ารับประทานเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็มาเตรียมในเรื่องของน้ำจิ้มข้าวมันไก่เฮาก็สิมีขิงหั่นพริกแล้วก็น้ำตาลซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวน้ำกระเทียมดองแล้วก็มีเต้าเจี้ยวเนาะจ้ะแล้วก็มี น้ำส้มสายชูเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ขิงหั่นลงไปในโถก่อนแล้วก็ตามด้วยพริก ตามด้วยเต้าเจี้ยว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย ตามด้วยซีอิ๊วขาวตามด้วยซีอิ๊วดำเนาะจ้ะ ตามด้วยน้ำกระเทียมดอง แล้วก็ปั่นส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเนาะจ้ะ แล้วเราก็สิมาเตรียมหั่นพริกไว้โรยหน้าน้ำจิ้มเนาะจ้ะพี่น้องสิได้มีหน้าตาที่น่ารับประทานเพิ่มมากขึ้นเนาะจ้ะ แล้วก็หั่นผักชีนะจ๊ะโรยหน้าไปนำ หลังจากนั้นเราก็ใส่ทัพพีคนแล้วก็ชิมเบิ่งรสชาตินะจ๊ะถ้ามันยังบ่พอดีตามที่เรามักเราก็สามารถปรุงเพิ่มนะจ๊ะเอาตามที่เรามักนั่นแหละจ้ะจากนั้นเราก็สิมาเบิ่งในเรื่องของไก่นะจ๊ะตอนนี้ไก่ก็ได้สุกแล้วเพราะว่าสังเกตได้จากไก่สุกก็คือไก่มันสิลอยขึ้นมานะจ๊ะลอยฟูขึ้นมา แล้วเราก็มาเตรียมในเรื่องของข้าวหุงนะจ๊ะเรานำข้าวเจ้าของเรานะจ๊ะมาล้างน้ำสองน้ำแล้วก็เติมน้ำซุปของเราลงไปได้เลยนะจ๊ะเราสิตักน้ำซุปลงไปจน เราใส่ปลายนิ้วมือของเรานะจ๊ะพี่น้องจิ้มเบิ่งว่าอย่าให้มันถึง ข้อหนึ่งเนาะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าถ้าเราใส่หลายมันข้าวมันสิแฉะเนาะจ้ะ แล้วเราก็นำไปใส่หม้อหุงได้เลยจ้ะ เราสามารถตักขิงที่อยู่ในหม้อต้มไก่ใส่ลงไปในหม้อหุงข้าวก็ได้นะจ๊ะพี่น้องเพื่อสิได้เพิ่มความหอมให้กับ ข้าวหุงของเรานะจ๊ะ หลังจากหม้อหุงข้าวของเราดีดแล้วเราพักไว้5 นาทีแล้วค่อยถอดปลั๊กออกนะจ๊ะ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมหั่นแล้วก็สับไก่ให้เป็นชิ้นๆเนาะจ๊ะน่ารับประทานพร้อมเสิร์ฟกับน้ำจิ้มแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับแตงกวาก็ได้นะจ๊ะถ้าไผมี นี่ตอนนี้ข้าวมันไก่ของเราก็ได้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะหน้าตาก็สิเป็นประมาณนี้ นี่ก็เป็นครั้งแรกในการทำข้าวมันไก่สำหรับของมาดามนะจ๊ะพี่น้อง เอ้า คลิปนี้มาดามก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องสำหรับเรื่องของรสชาติก็ พอใช้ได้นะจ๊ะพี่น้องเนาะ หวังว่าคงสิเป็นประโยชน์กับคนที่อยากลองเอาไปเฮ็ดกินเบิ่งนะจ๊ะพี่น้องในยุคโควิดแบบนี้เราสามารถเฮ็ดกับข้าวกินเองได้ในบ้านของเราง่ายๆนะจ๊ะพี่น้องบ่ต้องออกไปนอกบ้านเพราะว่ามันเสี่ยงต่อโรคต่อภัยนะจ๊ะไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะพี่น้องบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสวัสดีจ้า